สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ เทคโนโลยีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ EV เนี่ยนับวันจะยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โดยเฉพาะจากค่ายจีนเนี่ยหลังจากที่ได้รับนวัตกรรมถ่ายทอดวิชาจากเทสลาเนี่ยประเทศจีนก็เรียกว่ามีการพัฒนาสูงมากๆเลยนะฮะ บางครั้งเนี่ยเราเองก็คิดว่าประเทศจีนเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะล้ำกว่าเทสลาไปแล้วก็ได้นะฮะ มาในวันนี้นะครับนวัตกรรมเนี่ยที่เราเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของการชาร์จเนี่ยเราก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับค่ายรถยนต์จีน 2 ค่ายไปแล้วนะฮะค่ายแรกก็คือค่ายของ zeeker โดยเฉพาะรุ่น 7X นะฮะที่เขาสามารถชาร์จได้เวลาเพียง 10 นาที แล้วก็วิ่งได้ประมาณ 609 กิโลนะฮะหรือว่าแบตเตอรี่ในเครือของ Great Wall Motor ที่ชื่อว่า Fengxing นะฮะที่สามารถชาร์จได้เร็วถึงขนาด 8.5 นาที แล้วก็สามารถวิ่งได้ประมาณ 500 กิโลนะฮะก็เรียกว่าทำความเร็วเนี่ยน้อยกว่า 10 นาทีได้แล้วนะครับในค่ายจีน แต่มาในวันนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับเจ้า byd Han L เนี่ยก็สามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จได้นะฮะโดยเขาใช้เทคโนโลยีระบบชาร์จเร็วเนี่ยด้วยสถาปัตยกรรม 945 โวลต์แล้วนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างเฟงซิงหรือว่าเจ้า zeeker 7X เนี่ยก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า 800 โวลต์นะฮะแต่ว่าเจ้า byd Han นะฮะเขาสามารถใช้เทคโนโลยีสถาปัตยกรรม 945 โวลต์เลยนะฮะโอ้โห ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้แรงดันไฟฟ้าค่อนข้างสูงเลยนะฮะและเขายังบอกว่าเขาสามารถชาร์จจาก 16% ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยได้ทราบเกี่ยวกับเรื่อง zeeker 7X ที่ชาร์จแตะ 10 นาทีนะฮะแล้วก็พูดเรื่องราวกับเฟงซิงนะฮะแบตเตอรี่ในเครือของ Great Wall Motor ที่ทำได้ 8.5 นาทีนะฮะมาในวันนี้ของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง BYD โดยเฉพาะรุ่น Han L Sedan นะฮะพี่แกก็อัดนวัตกรรม 945 โวลต์นะฮะแล้วก็สามารถชาร์จ 16-80% เนี่ยเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะฮะโอ้โหเรียกว่าตอนนี้เนี่ยค่ายจีนเนี่ยแข่งกันพัฒนาแบบสุดๆไปเลยนะฮะ บล็อกเกอร์ด้านยานยนต์เผยว่าการชาร์จไฟจาก 16% ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 10 นาที ในขณะที่การชาร์จไฟจาก 80% ถึงเต็มจะใช้เวลาเพิ่มอีก 14 นาที แม้จะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัด รถยนต์คันนี้ก็สามารถชาร์จด้วยเครื่องชาร์จ 120 กิโลวัตต์ได้ แม้จะอยู่ในอุณหภูมิถึง-30 องศานะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็เรียกว่าค่ายจีนเนี่ยเขาเน้นเวลาการชาร์จ 16 ถึง 80 เนี่ยใช้เวลา 10 นาทีนะฮะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะชาร์จประมาณ 80 นาที แล้วก็ใช้รถต่อไปได้เลยนะฮะ เรียกว่าแข่งกันพัฒนาอย่างสนุกมากๆเลยนะฮะของค่ายจีน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ byd ฮั่น L สามารถใช้ระบบชาร์จแบบปืนคู่ได้นะฮะ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเสียบปืนชาร์จ 2 กระบอกเข้ากับตัวรถได้พร้อมกันเลยนะฮะ เรียกว่าทางฝรั่งเนี่ยอาจจะใช้ศัพท์เทคนิคว่า Dual Charge นะฮะ เสียบได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถได้เลยนะครับ BYD เนี่ยเคยใช้เทคโนโลยีนี้มาก่อนแล้ว โดยใช้เทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้ใน Denza D9 และ Denza N7 นะฮะ รถมินิ Denza D9 ของ BYD จอดระหว่างเสาชาร์จ 2 เสา และเชื่อมต่อกับทั้ง 2 เสา นอกเหนือจากข้อมูลจำเพาะของการชาร์จแล้ว ยังมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมอเตอร์ขนาดมหึมาคือ 580 กิโลวัตต์ที่ติดตั้งไว้ที่เพลาหลังด้วย โอ้โห เรียกว่านับวันเนี่ย BYD ก็จะฉีกทั้งค่าย Tesla แล้วก็รวมถึงค่าย Toyota ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ มอเตอร์ขนาด 580 กิโลวัตต์นั้นมีความเร็วสูงสุด 30,500 รอบต่อนาทีเลยนะฮะ กำลังไฟฟ้าที่กำหนดขนาด 300 กิโลวัตต์ และแรงบิดที่กำหนด 225 นิวตันเมตร เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว Hyper Engine V8 ของเสี่ยวมี่มีรอบต่อนาที 27,200 รอบต่อนาที แต่ว่าฮั่น L ซึ่งติดตั้งมอเตอร์คู่ขนาด 810 กิโลวัตต์ เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง 2.7 วินาทีเท่านั้น BYD ได้เปิดตัวรถยนต์ซีดานฮั่น L และรถ SUV รุ่นพี่อย่างถัง L อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 มกราคม โดยทั้งสองรุ่นใช้ระบบส่งกำลังแบบเดียวกัน ราคานั้นยังไม่ได้เปิดเผยแต่ทาง BYD เผยว่ารถรุ่นนี้จะมีราคาประมาณ 300,000 หยวน แต่ว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณก็จะได้รับเทคโนโลยีการชาร์จแบบ 945 โวลต์เลยนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยปกติก็จะไปอยู่ในพวกซุปเปอร์คาร์ของพวกรถ EV นะฮะ แต่ว่า BYD เนี่ยเขาจัดให้คนใช้รถทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้เลยถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ โดยคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังเทศกาลตรุษจีนในเดือนมีนาคมนะฮะ พูดแล้วก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ในขณะที่ Toyota พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ก็ยังมองไม่เห็นทางนะฮะ แต่ว่าค่ายจีนไม่ว่าจะเป็น BYD นะ หรือว่าค่ายย่อยอย่าง Great Wall Motor ที่พัฒนาแบตเตอรี่ S-Volt นะครับ หรือว่าอย่าง zeekr 7X ก็ต่างที่นำรถเนี่ยเอามาแข่งขันกัน แล้วก็พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียกว่าใช้งานจริงได้เลย แต่ว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังอยู่แต่ในห้องทดลองนะ ตรงนี้ก็น่าหวั่นใจแทนค่ายญี่ปุ่นจริงๆเลยนะฮะว่าค่ายจีนเนี่ยนับวันก็จะยิ่งพัฒนา แล้วก็ทำให้คนเนี่ยที่รับข่าวสารเนี่ยเห็นว่าการชาร์จต่ำกว่า 10 นาทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอีกแล้วนะครับ BYD ฮั่น L เนี่ยมีตัวเลือกระบบส่งกำลัง 2 แบบก็คือแบบไฟฟ้าล้วนและแบบ Plug-in Hybrid เรียกว่า ฮั่น LEV หรือว่าฮั่น LPHEV คาดว่าฮั่น LEV จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ Blade Battery เวอร์ชัน 2.0 และมี 2 รุ่นได้แก่ RWD นะฮะหรือว่าขับหลังที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า 500 กิโลวัตต์ หรือว่า AWD หรือว่า All Wheel Drive นะฮะที่มีมอเตอร์ 5,600 กิโลวัตต์ เช่นกันจับคู่กับมอเตอร์เพิ่มเติม 230 กิโลวัตต์ที่ด้านหน้าให้กำลังรวม 810 กิโลวัตต์นะฮะฮั่น L PHEV เนี่ยมีระบบ PHEV รุ่นที่ 5 ของ BYD DM 5.0 และรุ่นย่อยอีก 2 รุ่น ได้แก่ DMI และ DMP โดยรุ่นย่อยเหล่านี้มีมอเตอร์ไฟฟ้า 200 กิโลวัตต์ และเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบที่มีกำลัง 115 กิโลวัตต์ โดยรุ่น DMP เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเติมอีก 200 กิโลวัตต์ด้วยกันนะฮะ ซึ่งจากข้อมูลพวกนี้นะฮะเราเองก็หวั่นใจแทนค่ายญี่ปุ่นจริงๆนะฮะหลังจากที่ค่ายจีนเนี่ยออกรถเรียกว่าหลายรุ่นหลายโมเดลมากๆนะฮะเรียกว่าแข่งกันเองในค่ายจีนทำให้สะเทือนไปถึงทางเทสลาหรือว่าค่ายญี่ปุ่นนะฮะโดยเฉพาะค่ายจีนเนี่ยลุมกันพัฒนาเทคโนโลยีอย่างน่าเกรงขามจริงๆนะฮะและใครที่สนใจเจ้า byd ฮั่น L Sedan เนี่ยก็จะเผยโฉมเร็วๆนี้นะฮะตามแหล่งข่าวตรงนี้ก็บอกว่าจะเปิดตัวประมาณช่วงหลังตรุษจีนนะแล้วก็มีการกรอกแบบฟอร์มการรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีนด้วยนะฮะเรียกว่ามีการทดลองแล้วก็ใช้จริงแล้วก็เปิดตัวเรียกว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะอย่างที่ byd เขาเคยพูดไว้นะว่าเขาจะมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ประมาณ 10 นาที ถึงวันนี้ byd ฮั่น L ก็สามารถทำได้แล้วนะครับแล้วยังสามารถใช้นวัตกรรมการชาร์จที่เรียกว่า 945 โวลต์นะฮะโอ้โหเรียกว่าเอาไว้ขิงค่ายจีนด้วยกันอย่าง zeekr 7X หรือว่าเฟงซิงแบตเตอรี่ S Volt ได้เลยนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาตามกันดูต่อไปนะฮะว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะงัดกลยุทธ์อะไรมาสู้ได้บ้างนะฮะเห็นทีเนี่ยจะเหนื่อยแทนค่ายญี่ปุ่นจริงๆนะฮะที่พัฒนาอยู่นานแล้วก็ยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมสักทีนะฮะ ดูแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าน่าห่วงแทนค่ายญี่ปุ่นจริงๆนะฮะในขณะที่ค่ายเทสลาหรือว่าค่ายจีนเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะค่ายจีนเนี่ยเขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องราวของความเร็วในการชาร์จนะฮะเรียกว่าเอาไว้ขิงค่ายญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็มีคนไปว่าเขานะฮะว่าชาร์จช้าบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนวัตกรรมของเขาเนี่ยจาก 20 นาทีนะฮะตอนนี้เหลือเพียง 15 แล้วล่าสุดก็เหลือ 10 จนแบตเตอรี่ S Volt เหลือ 8.5 แล้วล่าสุดค่าย byd ก็อัดนวัตกรรม 945 โวลต์แล้วสามารถชาร์จได้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีได้ 80% เลยนะฮะตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะฮะว่าค่ายญี่ปุ่นเนี่ยจะแก้เกมอย่างไรโดยเฉพาะเจ้าแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยจะมาแก้วิกฤตยานยนต์ในประเทศญี่ปุ่นได้หรือไม่นะฮะหรือว่าแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่ความฝันของค่ายญี่ปุ่นเพียงเท่านั้นนะฮะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความตรงนี้บ้างนะฮะหลังจากที่การเปิดตัว byd ฮั่น L พร้อมกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จประมาณ 10 นาทีได้สำเร็จแล้วนะฮะพร้อมทั้งแรงดันไฟฟ้าถึง 945 โวลต์เหนือ zeekr 7X ได้อีกนะฮะเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราก็จะนำเทคโนโลยียานยนต์ข่าวสารรถไฮบริดรถ EV รถ PHEV มาฝากทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ